ไม่มี Wi-Fi ด้วย เขาต้องไปเอา Wi-Fi วัดโหลดอะ จนทุกวันนี้เขาผู้ติดตามเขาจะเป็นหลักล้านแล้วอะ อืม อยู่บนเขาบนดอยด้วยถ่ายอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็มีคนดูอะ ถ่ายไปเถอะ ถ่ายแล้วเราก็เอามาลงไว้ หน้าที่เราคือถ่ายทำ ส่วนหน้าที่ดูเป็นของคนดู ก็เหมือนเราเปิดร้านขายของแหละ เปิดร้านขายของแล้วคนก็แวะเข้ามาซื้อ มามั่งไม่มามั่ง ยังครับ ผมเพิ่งจะเริ่มต้นได้ สี่ เดือนเองครับ ได้ สี่ เดือนแล้วก็ ไม่ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ทำอะไรแบบเหมือนคนอื่น ผมไปเรื่อยๆของผม บางคนเขาอาทิตย์เดียวก็ผ่าน บางคนเดือนเดียวก็ผ่านครับ ยังมีเวลา มีเวลาให้ทำอีก แปด เดือน เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่ง สี่ เดือน ทำไปก็ดูแนวทางไปครับ ดูแนวทางไปว่าคนก็ชอบดูอะไร ใช่ครับ ใช่ เพื่อนโอ๊ะ บางทีเราถ่ายไปเราก็ไม่ ไม่ได้คิดอะไร แต่คนก็ชอบดูเงี้ย อืม ก็มีน้องอยู่คนหนึ่งอะ เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เขาไลฟ์แค่แบบทำอาหารอะ ทำอาหารในครัวของตัวเองเนี่ย เขาบอกว่าไม่รู้คนมาดูเขาจากไหนอะ สี่ห้าพัน ต่อวัน สี่ห้าพัน ต่อวัน อาทิตย์เดียวเขาก็ผ่านแล้ว เขาก็ เขาบอกไม่รู้คนมาดูอะไร ก็แค่ผัดข้าวธรรมดา ผัดแกงธรรมดา อืม ใช่ คนนี้เขาดวงดี อย่างวันนั้นคุยกันเรื่องหวยอะ เขาบอกเลขนะ บอกตรงๆเนี่ย แล้วเขาก็ซื้อ แต่ว่าผมไม่ได้ซื้ออะ เขาก็ถูก นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ดอกไม้มันหล่นลงมา ใครมีธุระอะไรก็ตามสบายนะครับ ผมก็ไลฟ์เมาะๆแมะๆของผมไปอย่างนี้แหละ อืม เดี๋ยว ฝึกซ้อมร้องเพลงก่อน เดี๋ยวมาร้องเพลงให้ฟัง คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร สมัยก่อนเรา ขึ้นร้องเพลงบนบนเวที เวทีที่เวลาเขาปราศรัยกันนะ ทีแรกก็ไม่เอาไม่เอาไม่ร้อง พอได้ขึ้นไปร้องแล้วบ้าไม่ไม่ลงเขาไล่ก็ไม่ลงอืม เข้าใจดี ที่เธอจากฉันไป หากว่าเธอเจอใครที่ดีกว่า จะกังวลทำไมคำสัญญา ฉันไม่เคยจะโกรธจะโทษเธอ ฝากดูแลตัวเองด้วยแล้วกัน เป็นไงเสียงพอไปออกเทปได้ปะ?